นั่งเฉยๆข้างหลังหิวนะมึงอะ มากินกับนาน่ากับเอ่อหอยลวกอร่อยไหม
น้ำตาไหลเลย
ฮะเอาร้องไห้ กินวันแรกก็ร้องไห้แล้วเนาะ
อืม
เนี่ยนั่งไม่ยิ้มมันอะ
เป็นอะไรกันอะ
ฮะรู้มัน อร่อยมาก
เฮ้ยแต่ว่าอร่อยจริง
ความใฝ่ฝันในชีวิตอะ อยากเป็นมิสแกรนด์ใช่ไหม
มีแต่เขาถามว่าความใฝ่ฝันในชีวิตอยากเป็นอะไร
เรา ก็กูถามแบบนี้เลยไงเพราะคุณรู้
รอนี่ก่อน
But if you lie something about me and say something bad about me,
I didn't say about you I say about เนย
I I don't know. I just say in case. I just say
I say about เนย okay I I talking about เนย
I just give you information right now.
เห็นไหมเขาเป็นมิสแกรนด์เขาไลฟ์สดเก่งนะมึงสายไลฟ์สดไม่ใช่หรอ
เหรอ
เออก็คือประมาณแบบว่าเป็นมิสแกรนด์ต้องพูดภาษาอังกฤษให้ได้หรอ speak English สิ
อ๋อ โอเค my name is
ที่เหลือจำไม่ได้
ไม่จำไม่ได้จำได้แค่นี้เลย
ลูกสาวลูกสาวนะคะ วันนี้เจนกินไม่ได้นะนั่งอยู่ข้างหลังนะคะเป็นสบาย
อืม
โอเคอ่ะวันนี้นะ
อืม
ถ้าเกิดจะกินอาหารในแซ่บต้องกินตามแม่ อืมเออถือ
เหรอ
เออ
ใครบอกอะ
กินแบบนี้อย่างเงี้ย เงาไม่เห็นในกล้อง ตัวใหญ่ไหม ดูดู หนึ่ง สองสาม โอ้อันนี้คือ อาหารต่อไปของนาน่านะคะ มาเม่า
มะม่วง
เอาเหรอ นั่งเฉยๆข้างหลังหิวนะมึงอ่ะ กูรู้วันนี้มึงไม่ได้เป็นตัวเอกไม่ให้นั่งเครียดไง หูกัดลงคนละข้างเลย
กินยังไงอะ
ถือคนละข้างมึงถือลูกนี้กูถือลูกนี้
เหรอ
เออ โชว์เลย one two three โอ้ มึงน่าจะกินกับคู่รักคือกับสภาพนี้ น่าเป็นอีเจ ให้มึง ไก่กินสอน สอนให้หน้าฝึกให้เป็นอะไรนะ สายกิน
สายกินเหรอ แล้วแล้วแล้วคนข้างหลังไม่เป็นสายกินด้วยเหรอ
ตรงข้างหลังนั่งดูเคยเห็นมันกินไหม เงยมากินเปล่า
อยากเดินเดินตามรอยคนข้างหลังอะ
อืม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอานี่มะม่วงขึ้นมา ดูนะคะเออ นี่อย่างนี้ เออ เอาถือดิถือ อืมพริกพริกเอ
อันนี้พริกจริงนะไม่ใช่พริกปลอม
อ อืม